ลูกจริงนะเนี่ย
โดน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 
เฮ้ย
โดนโดน
เฮ้ย
นิ่งเลย
เฮ้ยพี่เขาตายไหมอะ
นิ่งเลยอ่ะ
เฮ้ย สามล้ออยู่ตรงนั้นนะพาเขาไปโรงพยาบาลดิ
แม่งเหี้ยเลย
อะไรเมื่อกี้แค่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็ยิงเหรอ โอยอะไรวะ คนผู้หญิงเหรอ
บอกพวกเราอย่าข้ามถนนห้ามข้ามเลย
อย่าข้ามนะเดี๋ยวเขายิง
ให้ไปทางโน้นไปทางโน้นลงมาอะไรทางโน้นลงมาอะไร
ไปโรงพยาบาลเลย
ไป เอามอไซค์ส่งไปส่งที่
มอไซค์แหละ
มอไซค์ไปส่งเลย
ไปโรงพยาบาลเลย
เบ้เบ้พาไปส่งโรงพยาบาลเลยไปฝั่งโน้นนะอย่าข้ามมาฝั่งนี้นะ
ให้คนเจ็บคนตาย
ตะกี้เขาขี่ไปจะไปช่วยยังยิงอีกอะเหี้ยมากเลยอะ
เยี่ยมมาก
ไหนบอกไม่อยากให้ใครตายวะ
ข้ามอ่ะ
ทุเรศมากเลย
หนักเป็นวิ่งลงน้ำก็ยังยิงอ่ะ
ใช่ เมื่อกี้เด็กมันยังยิงเลย เด็กตัวเล็กๆอะ
ยิงหมดอ่ะ
เร็ว
บอกเขาอย่าข้ามมาบอกเขาอย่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 ามาอย่ามา ไปทางอื่น ไปทางอื่นอย่ามา เห็นไหมบอกแล้วอย่ามา เขาจะเอาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลยิงทำไม
คนตายยังอยู่ได้เหี้ย